มาครับชุดที่สิบแปด เราได้กี่ข้อแล้ว ได้กี่ข้อแล้ว โอเคก็ยังดีนะครับยังได้เจ็ดข้อ ชุดนี้มีสามสิบข้อ ข้อที่หนึ่งนะเรื่องโครงสร้างอะตอมก็ถามข้อใดถูกใช่ไหมครับ เมื่อเผาสารประกอบที่มีโลหะชนิดเดียวกันจะให้เปลวไฟสีเหมือนกันเพราะว่าโลหะเท่านั้นที่จะให้เส้นสเปกตรัมที่เฉพาะตัวข้อนี้ถูกไหม โลหะเท่านั้นที่จะให้เส้นสเปกตรัม เฉพาะตัว ก็อย่างที่เราบอกว่าโซเดียมคาร์บอเนตโซเดียมคลอไรด์โซเดียมซัลเฟตก็ให้เปลวให้ให้เปลวไฟสีเหลืองถูกไหมเออ สเปกตรัมเฉพาะตัวก็ข้อนี้ เหมือนจะยังถูกอยู่นะแต่ลองอ่านมาเรื่อยๆก่อนเพราะมันมันมี choice ที่ค่อนข้างแบบ หลอกได้เยอะนะ ขอไข่ครับข้อมูลที่สนับสนุนแบบจำลองอะตอมของโบคือการเกิดสีของเปลวไฟ ของการเผาสารประกอบดังนั้นแบบจำลองอะตอมของโบจึงใช้ได้กับทุกอะตอม ถูกไหมครับใช้ได้ดีกับไฮโดรเจนถูกไหมเอองั้นข้อขอไข่เนี่ยคือข้อที่ผิดละงั้นเราก็เหลือ กอไก่กับคอควายคอควายงองูคอควายเท่านั้นตรงนี้แหละที่เราจะต้องดูคอควายเส้นสเปกตรัมจะอยู่ห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆจากย่านพลังงานสูงมายังพลังงานต่ำ แปลว่าใกล้ๆนิวเคลียส จะห่างไกลๆจะชิด พูดอย่างนี้ถูกไหมครับเส้นสเปกตรัมจะอยู่ห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆจากพลังงานสูงคือชั้นนอกๆเข้ามาวงในจะห่างมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหม เราไม่เคยเรียนอย่างนี้เราเรียนแต่ว่า ชั้นหนึ่งชั้นสองจะห่างแล้วพอชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกยิ่งออกยิ่งออกนอกวงไปเยอะๆจะยิ่งแคบชิดติดกันก็คืออันเดียวกันใช่ไหมแค่เราพูดเข้ามาเราเรียนเราเรียนออกไปถูกไหมก็คือคอควายถูกนะครับขอไข่ผิดคอควายถูกอ่ะมาดูงองูการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดโดยการยิงแอลฟายังแผ่นทองคำบางๆถ้าใช้แผ่นอลูมิเนียมบางๆแทนก็เกิดผลทำนองเดียวกันก็คือทะลุไป เกือบทั้งหมดแล้วก็สะท้อนนิดหน่อยใช่ไหมครับโอกาสสะท้อนน้อยมากๆเบี่ยงเบนนิดหน่อย ข้อนี้ถูกไหม ถูกไหมครับ เปิดผลทำนองเดียวกัน คือมันมองได้สองแง่นะ คือแง่ที่หนึ่งครับ คือข้อนี้เป็นข้อสอบ แพทย์ขอนแก่นมั้ง คือไม่รู้ว่าครูคิดลึกหรือเปล่านะ ใช้อลูมิเนียมบางๆแทน เราเคยเรียนมาว่าทำไมถึงใช้ทองคำเรารู้ไหม เพราะทองคำมันเป็นโลหะที่ทำให้บางได้เราเคยปิดทองหลังฮะปิดทองพระนั่นนะครับมันบางได้ขนาดนั้นน่ะแต่โลหะอื่นๆทำให้บางขนาดนั้นไม่ได้ เขาบอกใช้แต่มันก็ทำให้บางได้อย่างไอ้ไก่ไก่ย่างห้าดาวอ่ะ ฟอยล์ที่ห่อไก่อ่ะ ก็เป็นอลูมิเนียมฟอยล์ก็บางเหมือนกันแต่คงไม่บางเท่ากับทองที่ปิดพระ มันก็บางแต่มันไม่บางเท่าปัญหาคือติดอยู่ตรงว่า บางแทนใช้อลูมิเนียมบางเนี่ยบางแค่ไหนอ่ะ ถ้ามันไม่บางมากถึงขนาดทองคำหรือ มันหนาเกินไปอ่ะยิงไม่ทะลุแล้วเธอ เพราะรังสีอัลฟาคือรังสีที่ ทะลุได้แค่อากาศ กระดาษก็กั้นอยู่แล้วแล้วถ้าอลูมิเนียมฟอยล์มันไม่บาง มันก็ไปทะลุไม่ได้ใช่ไหมมันก็ดูดกลืนไว้ถูกไหมครับหรือไม่ก็สะท้อน ก็อาจจะเกิดผลที่คนละแบบไปเลยถ้ามันไม่บาง ในระดับที่จะทะลุได้เพราะรังสีอัลฟาจะกั้นด้วยอลูมิเนียมบางๆก็กั้นได้แล้วถูกไหมครับ ถ้ามองในแง่นี้ก็คือทะลุไปไม่ได้แล้วโดนกั้นแต่ถ้ามองในแง่ที่ว่าอลูมิเนียมทำให้มันบางแบบที่สุดเลยจนแบบจนมันทะลุได้มันก็จะเกิดผลทำนองเดียวกัน ถูกไหมสรุปว่าคอควายมันงองูก็แบบนะ ไม่ชัวร์เนาะก็บอกไม่ได้ว่ามันจะถูก ทั้งหมดไปมองในสองแง่ว่ามันบางแค่ไหนล่ะเราไม่รู้ส่วนข้อกอไก่เนี่ย เฉพาะโลหะเท่านั้นที่ให้ เปลวไฟเหมือนกันเพราะโลหะที่ให้สเปกตรัมเฉพาะตัวจริงๆแล้ว ธาตุอโลหะให้สเปกตรัมเฉพาะตัวไหมครับ แต่ละธาตุจะให้สเปกตรัมเฉพาะตัวถูกหมดถูกไหม จะซ้ำกันบางเส้นไม่ใช่แค่โลหะเท่านั้นที่ให้สเปกตรัมเฉพาะเฉพาะตัว แต่เวลาเผาสารประกอบเนี่ยสีเปลวไฟมาจากโลหะ ส่วนสารประกอบเนี่ยไอ้ตรงอโลหะมันอาจจะสลายตัวไปเป็น อย่างสมมติเป็นซัลเฟตมันอาจจะโดนเผาแล้วกลายเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ กระจายหายไปแต่ตัวโลหะมันยังเสถียรอยู่ตรงเปลวไฟมันยังมันเลยให้เปลวไฟออกมาได้ถูกไหมครับส่วนตัวของอโลหะมันสลายตัวไปมันก็เลยไม่เห็นเนาะแต่ถ้าเธอส่องสเปกตรัมจากเปลวไฟในการเผาเอามาส่องในแผ่น grating เนี่ยเธออาจจะเห็น เส้นสเปกตรัมของธาตุอโลหะก็ด้วยนะ งั้นข้อที่ถูกทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นข้อ คอควายนั้นจะถูกแบบชัวร์ๆเนาะควรจะเป็นคอควาย คอควายอย่างเดียวเพราะกอไก่มันก็ยังเหมือนกับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะนะ งองูก็ยังคลุมเครืออยู่ตรงความบางของมันอ่ะนะครูก็เลยให้เป็นคอควายเท่านั้นละกันนะ โอเคเนาะ
อโลหะมีสีสเปกตรัมด้วยครับ
มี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  มีทั้งสีเปลวไฟทั้งสีสเปกตรัม นะมีหมดเลยแต่ทีนี้เขาสังเกตเปลวไฟมันดูง่ายครับเผาปุ๊บเปลวไฟขึ้นเห็นสีแต่ถ้าเกิดจะดูสเปกตรัมจริงๆเธอต้อง ทำสามแบบก็คือถ้าเป็นของแข็งก็เผาเอาแผ่น grating ส่องดูเปลวไฟแต่ไม่ใช่ไปส่องตรงๆนะ เคยทำให้ดูแล้วใช่ไหมว่าสมมติอ่ะสมมติตรงปล่องดำๆเนี่ยเป็นเป็นเปลวไฟไม่ใช่เธอเอาแผ่น grating ไปส่องแบบส่องตรงๆอย่างเงี้ยเธอต้องเอียงๆไปดูด้านข้างอ่ะ เปลวไฟนี้แผ่น grating มันจะต้องมองไปข้างๆแล้วมันจะเห็นการหักเหตรงนั้น นะคือมองด้านข้างมันอย่าไปมองเปลวไฟโดยตรง ถ้าเป็นของเหลวก็จะไปแตะแกไฟ แล้วเผา แล้วก็มองแผ่นแผ่น grating ถ้าเป็นแก๊สต้องใส่หลอดรังสีอะแล้วก็ความต่างศักย์ผ่านปั๊บทำให้มันแตกตัวแล้วพอมันเรืองแสงก็ส่องไปที่หลอดแก๊สแล้วก็มองไปข้างๆนั้นทุกๆทุกๆสถานะจะมีวิธีศึกษาสเปกตรัม โดยการทำให้มันเกิดเป็นแสงขึ้นมาก่อนแล้วก็ไปมองผ่านแผ่น grating นั่นเองนะครับ นะทำได้หมด แล้วก็ง่ายๆทุกธาตุก็จะมีสเปกตรัมเฉพาะตัวนั่นเอง ถัดมาข้อที่สอง เขาให้ ไอ อี หนึ่งถึงเจ็ดมาครับ เขาบอกว่าจะทำให้ N สามบวกกลายเป็น N ห้าบวก ต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ N สามบวกก็คือตรงนี้ถูกไหม ต้องใช้ก้อนนี้ถูกไหมครับ ตรงนี้จับบวกกันก็ได้ประมาณเท่าไหร่ ตีกัน เก้าจุดห้า เจ็ดจุดห้า ตีง่ายๆนะ เก้าจุดห้า กับ เจ็ดจุดห้า ก็ประมาณ สิบแปด สิบเจ็ด ถูกไหมครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ก็คือข้อ ข้อไหน ข้อหนึ่งถูกไหม แต่ แต่ มีใครตอบข้อหนึ่งบ้างด้วยความรีบ แต่มันใช้แค่ครึ่งโมลถูกไหมครับ มันแค่เจ็ดกรัม ครึ่งโมลอันนี้มันต่อโมล ต้องหารสองอีกทีนึงก็จะตอบข้อสี่นั่นเองนะครับ ใครมีใครตกมาตายตอนหลังบ้าง ลืมดูเจ็ดกรัม น้อย น่าจะได้ ถัดมา A D E เป็นโลหะสามชนิดนะครับ ขนาดอะตอม A มากกว่า D มากกว่า E ส่วนเลขอะตอม D มากกว่า E มากกว่า D A มากกว่า E มากกว่า D สารประกอบคลอไรด์โอ้ยตายละ ไม่ละละ ไม่มีสีแล้วละลายน้ำได้ pH เท่ากับเจ็ด คลอไรด์เป็นกลาง แปลว่าต้องเป็นพวกอะไรครับ เป็นโลหะถูกไหมอ๋อเขาบอกเป็นโลหะก็ถูกแล้วนะ ทำไงดี ขนาดอะตอม A มากกว่า D มากกว่า E แต่เลขอะตอม E มากกว่า D E เล็กกว่า D แต่เลขอะตอมมากกว่า ต้องเป็นกรณีไหนครับ เล็กกว่าแต่เลขอะตอมมากกว่าต้องอยู่ทางขวาถูกไหม E ต้องอยู่ทางขวาของ D ส่วน A เนี่ยขนาดอะตอมใหญ่กว่าแต่เลขอะตอมเราก็เลขอะตอมมากกว่า น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ A D E ประมาณนี้เนาะ แต่อาจจะไม่อยู่หมู่เดียวกันก็ได้นะ A อาจจะอยู่หมู่คนละหมู่ก็ได้นะ เรา มันเราไม่ได้ซีเรียส แต่รู้ว่า A อยู่คาบล่าง ส่วน D กับ E อ่ะอยู่คาบบนและอยู่คาบเดียวกัน แต่โลหะมันก็มีอยู่กี่หมู่ครับ หมู่หนึ่งหมู่สอง และต้องไม่ใช่หมู่สามด้วยเพราะอะไร ประโยคไหนบอกไม่ใช่หมู่สาม เพราะถ้าเป็นเป็นโลหะหมู่สามอ่ะ มันจะไม่ละลายน้ำนะ เนาะ ถึงละลายน้ำได้ก็จะเป็นกรดถูกไหมครับ มันมีตัวยกเว้นในหมู่สามมันเนาะ แปลว่าเฮ้ยมันต้องเป็นหมู่หนึ่งไม่ก็หมู่สองไม่ก็ transition เฮ้ยแล้ว transition มันจะมาออกบอกว่าเนี่ยไม่รู้เว้ย เดาอะไรไม่ได้เลยนะ ไม่เป็นไร เรามาดูสูตร
คลอไรด์กับหมู่สองก็มีไม่ละลายน้ำไหมครับ
คลอไรด์หมู่สอง คลอไรด์ละลายน้ำเสมอยกเว้น
อ๋อ
คลอไรด์จะเจอ transition เจอหมู่หนึ่งเจอหมู่สองละลายน้ำหมดนะ คลอไรด์ยกเว้นเจอ silver mercury lead แค่นั้นเองนะ แต่ว่าอันนี้เรายังบอกอะไรไม่ได้เลย เขาบอกสารประกอบเอ่อ ของ A D E คือข้อใด นี่มันให้เดาหมู่กันชัดๆเลย มันก็มัดมือชกกันอย่างนี้นะ เราก็ เอา เอาไงดี อ๋อ ไม่มีสี ไม่มีสีแปลว่าไม่ใช่ transition ไม่ใช่หมู่สาม เขาใบ้มาหมดแล้ว งั้นแปลว่าต้องเป็นลักษณะนี้ครับ D E A ต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นไม่หมู่หนึ่งก็หมู่สองเท่านั้นนะครับ เพราะหมู่สามก็ไม่ได้ transition ก็ไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีสีแล้วก็ไม่ใช่กรดด้วยนะ ต้องเป็นอย่างนี้ครับ แปลว่า D กับ A ต้องอยู่หมู่หนึ่ง ก็ต้องเป็นข้อไหนเอ่ย ข้อสามใช่ ส่วนส่วน E อยู่หมู่สองนี่ไงนะ ดูจากสูตรแล้วไขว้ประจุถูกหมดเกลี้ยงเลยนะ ถัดมาข้อที่สี่ เขาบอกอะไรวะ ไอ อี หนึ่ง ซีเซียมน้อยกว่าโซเดียมน้อยกว่าฟลูออรีนน้อยกว่าฮีเลียม ไอ อี หนึ่ง ตัวที่สูงสุดในตารางธาตุคือฮีเลียมถูกไหม อันนี้น่าจะยังถูกอยู่เนาะ เขาถามข้อใดถูก อ้าวได้แล้วนี่ ถัดมาจุดหลอมเหลว ซีเซียมน้อยกว่าแบเรียมน้อยกว่าฟลูออรีนน้อยกว่านีออน แบเรียมกับซีเซียม แบเรียมน้อยกว่าซีเซียม น้อยกว่าแบเรียม อืม แต่ฟลูออรีนมากกว่าแบเรียมเนี่ยผิดนะครับ ขนาดอะตอมอาร์เซนิกน้อยกว่าซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์น้อยกว่าแบเรียม แบเรียมเล็กกว่าซีเซียม แบเรียมเล็กกว่าซีเซียมถูก อาร์เซนิกเล็กกว่าซัลเฟอร์ อาร์เซนิกใหญ่กว่าซัลเฟอร์ถูกไหม อี เอ็น โซเดียมน้อยที่สุด ฟลูออรีนมากสุด ข้อนี้ผิดตรงไหนครับ ผิดตรงนี้ถูกไหมซีเซียมต้องน้อยกว่าโซเดียมเพราะอยู่คาบล่าง ใช่ไหมครับ ก็หาที่ผิดข้อได้หมดแล้ว ถัดมาข้อห้า ลบนะ จดทันนะครับ แอมโมเนีย แล้วก็ฟอสฟอรัสไฮไดรด์นะ แล้วก็ เอ็น ซี แอล สาม ตัวนี้ขนาดของมุมเป็นไปตามข้อใด มันรูปร่างเดียวกันหมดเลยเนาะ เพียงแต่ว่าใครมุมโตสุดครับ คือมันจะอยู่ในช่วงประมาณ ร้อยเจ็ดจุดห้า แหละ แต่ว่าใครโตสุดก็ต้องดูจาก อี เอ็น อะตอมกลางถูกไหม แต่อันนี้อิเล็กตรอนจะออกกันอยู่ตรงกลางถูกไหม มุมจะกว้างสุดเลย ส่วนตัวนี้อิเล็กตรอนจะไปออกกันตรงกลางน้อยที่สุดเลย เพราะว่าคลอรีนก็มี อี เอ็น สูงไม่แพ้ไนโตรเจน ส่วนนี้ฟอสฟอรัสก็ยังมี อี เอ็น สูงกว่าไฮโดรเจนอยู่ แต่มันจะไม่ออกกันมากเท่าตัวนี้ งั้นตัวนี้มากสุดเลย อันนี้อันดับหนึ่ง ลองมาอันนี้อันดับสามนะครับ ก็ตอบข้อไหนครับ ข้อที่หนึ่งถูกไหม มันตรงตาม choice เลย ถัดมาข้อที่หกครับ เตรียมแมกนีเซียมซัลเฟตหนึ่งโมลาร์หกร้อยลูกบาศก์เซน บอกไปเลย ตรงนี้ใช้กี่โมลครับ ศูนย์จุดหก โมลนั่นเอง จะต้องใช้สารละลายเข้มข้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลที่มีความสัมพันธ์เท่านี้เท่าไหร่นั่นเอง ศูนย์จุดหก โมล กี่กรัมครับ ต้องใช้กี่กรัม ศูนย์จุดหก โมล กี่กรัมอ่ะ มองเป็นกรัมก็ได้ครับ แมกนีเซียมซัลเฟตเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ ศูนย์จุดหกโมลเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสองกรัมถูกไหม ของแมกนีเซียมซัลเฟต ถ้านี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวล ก็แปลว่าต้องใช้สารละลายทั้งหมดกี่กรัมครับ ก็ต้องการมีอันนี้เจ็ดสิบสองกรัมอ่ะสารละลายต้องอีกเป็นน้ำอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็เจ็ดสิบสองคูณห้าเข้าไปถูกไหมครับได้สามร้อยหกสิบกรัม แต่เขาถามเป็นปริมาตรเท่าใด ก็ M D M เอ่อ V เท่ากับ M ส่วน D ถูกไหมครับก็ หนึ่งจุดแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซน ก็หารออกมาปุ๊บได้สองร้อยลูกบาศก์เซน ถูกไหมง่ายไหมครับค่อยๆเทียบไป มีใครงงตรงไหนบ้าง ค่อยๆเทียบไปเนาะ เห็นไหมไม่ต้องใช้สูตรอะไรเลยเทียบด้วยความเข้าใจ ต่อมาข้อเจ็ด แอมโมเนียสิบเจ็ดกรัมก็หนึ่งโมลถูกไหม กับออกซิเจนจำนวนหนึ่งโมลอ่ะหนึ่งโมลเหมือนกัน แล้วได้ปฏิกิริยานี้ยังไม่ดุลด้วยนะข้อใดผิด งั้นต้องมาดุลกันดีกว่าครับดุลยังไงดี ดุลได้เลขอะไรครับ ไนโตรเจนจาก อันนี้เป็นประจุลบสามกลายเป็นลบเอ่อบวกสองถูกไหม O O เป็นจากศูนย์เป็นลบเป็นลบสองถูกไหมครับ N N จ่ายห้า O รับสองถูกไหมแปลว่าต้องเป็น สอง N ต่อห้า O ถูกไหมครับแต่ O มันมักจะห้อยสองมันต้องเป็นเลขคู่ก็ต้องเป็น สี่ N ต่อสิบออกซิเจนถูกไหมครับ สี่ N ต่อสิบออกซิเจนเนี่ย เราก็ใส่สี่ใส่ห้า ใส่สี่ ออกซิเจนทั้งหมดสิบตัวตรงนี้ไปแล้วสี่ตรงนี้ใส่อีกหกถูกไหมครับกลายเป็นสี่ห้าสี่หกครับเลขดุลทั้งหมดงั้นเราใช้ออกซิเจนเยอะกว่าในแอมโมเนียถูกไหมมันมีอย่างละหนึ่งโมลแปลว่าออกซิเจนหมด ถูกไหมครับอืม ออกซิเจนทำปฏิกิริยาหมดก็เลยตอบข้อ คำถามข้อใดผิดอ๋ออันนี้ถูก ก็ต้องเหลือแอมโมเนียถูกไหมเหลือเท่าไหร่วะ เหลือ